ชวนเพื่อนทำพาย กึ่งสำเร็จรูป คัสตาร์ดก็กึ่งสำเร็จรูปเหมือนกันนะ ใช้ยี่ห้อนี้ เป็นคัสตาร์ด powder ก็ง่าย ก็แค่เอามากวนๆใส่นมใส่น้ำตาลก็เสร็จแล้ว บางครั้งการทำอะไรลัดขั้นตอนก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องเหนื่อยตั้งแต่เริ่มต้น แต่จะได้รสชาติอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือการทดลองครั้งแรกของเราเหมือนกัน ว่าเอายี่ห้อนี้มาใช้ โนสปอนนะจ๊ะ แต่ได้ก็ดี เห็นรอยตะกร้อหรือรอยพายที่เราคนใช้ได้แล้วค่ะ ใส่ข้าวโพดที่เราต้มไว้ค่ะ ข้าวโพดหวาน1ฝัก ทำเป็นไส้เนาะ ชิมดูก็หอมกลมกล่อมอร่อยดีค่ะ ใช้พายชั้นแบบนี้ซื้อมาจากแมคโคร เอามาวางให้คลายเย็นก่อน แล้วตัดแบบนี้ตามภาพเลยแล้วใส่ไส้เธอ พอแป้งพายแล้วนิ่มแล้วเราก็มาตัดถุงแบบนี้แล้วใส่ไส้แล้วก็พับ พอแป้งพายเรานิ่มแล้วก็เอาไส้มาใส่ พับแล้วก็เอาส้อมมากดริม ในระหว่างนี้ก็ไปวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะ จะใช้ไฟ 200 องศาวอร์มไว้ 10 นาที แล้วเวลาอบจะอบ 30-35 นาทีแล้วแต่สีขนม แล้วแต่ว่าจะพองได้ที่หรือยัง กลับมาที่ขนมพอใส่ไส้แล้วพับอย่างนี้แล้วกดมุมอย่างนี้แล้วเดี๋ยวใช้ส้อมกด แล้วก็เอาไปทาไข่ ทาไข่แดง เตรียมตัวอบ เนี่ยใช้ไข่แดงแบบนี้1ลูก ตีตีตีแล้วเอามาทาหน้าขนม ใช้ไข่ทาหน้าวอร์มเตาเอาไว้นะ 200 องศา เราจะใช้เวลาอบ 30-35 นาที ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ มายืนยันตัวตนว่า